ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
การมีใบหน้าและรูปร่างที่สวยงามล้วนเป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนค่ะ แต่จะมีสักกี่ที่จะเกิดมาโชคดีอย่างนั้น แต่วันนี้มันจะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป
บทบาทคุณหมอศัลยกรรมในละครเปลือกเสน่หาผลงานเรื่องล่าสุดของแหม่มคัทลียา ก็ทำให้แฟนละครมีโอกาสได้เห็นฝีไม้ลายมือทางการแสดงของเธออีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายจากจอแก้วไปนานกว่า สอง ปีค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอหมอตรวจหน่อยนะคะ นอนลงเลยค่ะ
ก็เข้มข้นมากกว่าที่เคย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 เล่นมานะคะ แล้วก็จะแบบจะมีสีสัน คือไม่ใช่เป็นแบบนางเอกที่เรียบร้อยแสนดีมากๆ แล้วแบบใครรังแกใครทำร้ายอะไรก็จะไม่ไม่เป็นไรไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ มันก็จะเป็นอย่างที่พี่บอยเคยบอกว่าเป็นตัวละครที่มันกลม คือมีทุกรูปแบบ คือทำทุกอย่างที่ที่จะปกป้องและดูแล แล้วก็ดีที่สุดสำหรับครอบครัว
เธอเป็นนรเศรษฐเสรณีนะจะทำอะไรเนี่ย ถ้าไม่เห็นแก่หน้าพี่ก็ช่วยเห็นแก่ชื่อเสียงวงตระกูลหน่อยสิ ก็ปิ่นบอกแล้วไงคะว่ามันเป็นอาชีพของปิ่นถ้าโกรธบอกให้ถอดปิ่นก็ถอด
รู้สึกดีค่ะ แล้วก็สนุกค่ะ คือพี่แหม่มน่ารักตรงที่พี่แหม่มบอกเต็มที่เลยน้องเต็มที่เต็มที่ไม่ต้องเกรงใจว่าแบบเสียงดังหรือแบบเล่นแรงอะไรเงี้ยเต็มที่เต็มที่ก็เราก็จะสนุกค่ะ
ปืนอ่ะอยู่ซ้อมฟรีได้ไหมให้น้องได้พักผ่อนบ้าง แต่พี่ต้องรู้ มันต้องเป็นเรื่องสำคัญมากๆถึงเป็นแบบนี้
ก็หาว่า
ผู้หญิงที่หมายความว่ายายอุ๋มมีคนอื่นอย่างนั้นเหรอ
ตอนแรกรู้สึกเกรงครับ เพราะว่าเอ่อกลัวว่าพี่แหม่มจะจะหยิ่งหรือเปล่า แต่พอเจอพี่แหม่มตัวจริงก็รู้สึกว่าพี่แหม่มเป็นคนที่ไม่ถือตัวเลยนะฮะแล้วก็น่ารักแล้วก็อีกอย่างก็คือเอิ่มช่วยช่วยเราในเรื่องของการแสดงมากๆก็หวังว่าเรื่องนี้พี่แหม่มจะกลับมาอย่างเต็มตัวอีกครั้งหนึ่ง
เธอทำอย่างนี้ทำไมอุ๋ม เธอทิ้งปุดไปหาผู้ชายคนใหม่ ทั้งที่เธอก็รู้ว่าปุดเขารักเธอมากแค่ไหนอ่ะ สารพูดเรื่องอะไรอะคะ ก็เรื่องเธอกับผู้ชายที่ชื่อนายหัสดินนั่น
ดีใจตื่นเต้นเพราะพี่แหม่มเป็นเป็นนักแสดงรุ่นพี่ที่ที่เราอยากร่วมงานด้วย ใช่แล้วพอมาเล่นเนี้ยเราก็ตื่นเต้นอ่ะเหมือนวันแรกก็ยังไม่ยัง ยังไม่ค่อยกล้าสบตายังไม่ค่อยกล้าอะไรมาก แต่พี่แหม่มก็เขาเรียกว่าอะไรน่ารักให้ความเป็นกันเองพอเวลาแบบพักฉากก็ชวนคุยอย่างเงี้ยทำให้เราแบบไม่ค่อยเกรงเนาะใช่
นอกจากบทบาทสุดเข้มข้นแล้ว ละครเรื่องนี้แฟนๆยังมีโอกาสได้เห็นฉากกุ๊กกิ๊กระหว่างพี่ป้องณวัฒน์และพี่แหม่มคัทลียาอีกด้วย
คือถ้าเป็นคู่แสดงด้วยกันจะรู้ว่าพี่แหม่มเขาเล่นเล่นด้วย feel จริงๆอารมณ์จริงๆคือไม่ได้เล่นหนังนอกเนี่ยมันทำให้เรารับรู้เขาเรียกว่า ภาษาการแสดงเขาส่งมาดีเราก็รับง่ายแล้วก็ส่งกลับไปง่าย วันแรกก็เกรงนะยังไม่สนิทกันยังไม่ได้รู้จักพอมาวันนี้วันที่สองที่สามแล้วก็โอเคพี่แหม่มก็น่ารักเขา คุยง่ายแล้วก็ ช่วยเราทุกอย่าง
อันนี้มือแต่ถ้ากระทึบกระทึบขึ้นไปอีก
ผมหลับอยู่ ผมหลับอยู่ผมหลับอยู่ครับไม่รู้เรื่องครับ
โอ้ไม่ไหวว่ะกูที่ <laughs> อันนี้บา
หวนคืนสู่จอแก้วทั้งทีพี่แหม่มก็ทุ่มเทกับละครเรื่องเปลือกเสน่หาทุกฉากทุกตอนแม้กระทั่งผู้กำกับการแสดงก็ยังขอการันตีเลยละค่ะว่ากลับมาคราวนี้แหม่มคัทลียาจะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแน่นอนค่ะ
รู้สึกกับกับน้องแหม่มคือแบบ น้องมีความตั้งใจในการทำงานสูงนะครับแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมน้องแหม่มตั้งใจเล่นไม่หนักใจเลย
เป็นการกลับมาหลังจากที่หายไปช่วงระยะหนึ่งก็ อยากให้ทุกคนได้ได้มีความสุขแล้วก็ได้สนุกกับละครที่แหม่มเล่นแล้วก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามค่ะยังไงก็รอดูแล้วกัน
ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับไม่รู้แพ้อะไรมา คันมากแล้วก็ เป็นสีแดงไปหมดเลยครับ
งั้นเดี๋ยวขอหมอตรวจหน่อยนะคะนอนลงเลยค่ะขอโทษนะคะ
คุณหมอครับ ทำอะไรครับ
ติดตามชมบทบาทสุดเข้มข้นเรื่องล่าสุดของแหม่มคัทลียาในละครเปลือกเสน่หาได้ทางททบห้าวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มยี่สิบห้านาทีค่ะ
ถ้าไม่รีบรักษาแต่เนิ่นๆเนี่ยนะคะแล้วมันลุกลามไปเนี่ยหมอไม่รู้ด้วยนะคะ
มันจะลาม
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะ